เพิ่นเว้ากันนี่มื้อเท่าไดชวนกันมานี่
มื้อละแสน
มื้อละแสนคันให้เกินหั่นก็สิบ่เอาบ่อีล่ะ ฮะ ฮะคันให้เกินแสนก็สิเอาอยู่บ่ โอ้ เออเพราะว่าน้องๆเพิ่นก็สละเวลามาไกลพี่น้องเนาะอยู่บ้านเพิ่นก็มื้อละแสนคือกันแม่นได้เงินเมื่อแล้วสิพากันไปซื้อหยังบาดนี้
บอกเพิ่นไว้ลูก
ฮะ
ให้แม่
จังได้สิ
ให้แม่
ให้แม่ ซื้อกินมื้อนำ
ให้แม่ซื้อของกินมื้อนำสิซื้อหยังมื้อสู่แม่กินบัดนี้
อือ
ฮะบ่ฮู้
ได้เงินแล้วบ่ฮู้นะชื่อนะ
โอ้แม่เจ้าอยู่ไสแม่เจ้าเฮ็ดหยังใส่อยู่เฮือน
ไป ไปตลาดแล้วฮู้
เพิ่นเพิ่นนางเฮือน
เพิ่นม้างเฮือนเอ้าม้างแล้วสิอยู่ไสบัด
ตือ ไปอยู่เฮือนย่า
อ้าวอีหล่าได้ซะผู้นี้ได้ซะลูกผู้ใดลูกเจ้า
บ่ได้ล้าน
อ๋อผู้ใดได้เงินก็สิเมื่อให้แม่บ่
แม่น
ผู้เสื้อเขียวนี่ได้ซะอีหล่า
แม่แม่
อ้าวผู้นี้ได้ซะ
แม่แม่คือกัน
กราบสบายดีสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเบิดสุผู้สุคนเด้อมาพ้อกันในช่วงแลงๆพี่น้องเอ้ยเนาะ หลังจากขึ้นกินข้าวกินน้ำพักเที่ยงแล้วเรียบร้อย ทางเปิ้นก็สิลงมาเฮ็ดอีกประมาณชั่วโมงหนึ่งแล้วก็สิให้เพิ่นกลับพี่น้องเอ้ยเพราะว่า ขี่รถไถมาเนาะมันไกลค่อนข้างเพื่อสิฮอดนี่ก็ ใช้เวลาโดนเติบพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นก็ มีน้ำใจให้พี่น้องทางบ้านเพิ่นก็มี มีคนให้ไปเกี่ยวข้าวจ้างคือกันแต่ทางแม่น้องเข็มนี่ ให้ขอให้เพิ่นมาพี่ก่อนเนาะสบุญก็อู้ดีใจหลายที่เพิ่น มาให้เฮาเนาะถึงสิบ้านเพิ่นอยู่ไกลเพิ่นก็ยังมีน้ำจิตน้ำใจมาพี่น้องเอ้ยอยู่ทางเพิ่นบ้านเพิ่นก็มีคือกันข้าวเกี่ยวจ้างเนาะอันนี้ก็ถือว่าเพิ่นอยากมาซอยเฮาก็แม่นพี่น้องเอ้ย ถ้าว่า อยู่ทางบ้านเพิ่นถ้าเพิ่นเกี่ยวแล้วเพิ่นก็สิบ่มาทางนี้มื้อนี้เพิ่นสละเวลาเพิ่นถิ่มทางนั้นพี่น้องมาซอยเฮาทางนี้เนาะ ว่าทางแม่น้ำเข็มนี่เป็นทีมงานของเพิ่นไปทางใดกะพู้นแหละ โอ้ โอ้โหเดี๋ยวสบุญสิพาพี่พาน้องเลาะลงไปทางพุ่นเนาะเพิ่นก็เกี่ยวได้หลายได้พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ถ้าว่าเพิ่นบ่มา ซอยมื้อนี้ จักมื้อใดสิแล้วพี่น้องก็ อาจสิใช้เวลาโดนเติบอยู่เนาะ มื้อวานนี่ก็ เกี่ยวได้สิบให้มื้อวานนี่มื้อนี้ก็ได้หลายให้เติบเดี๋ยวสบุญสิพาพี่พาน้องเบิ่งว่ามันได้หลายส่ำใดเนาะเกี่ยวได้หลายส่ำใด ถ้าว่ามันยังยังโตมันยืนกับใครเนี่ยพี่น้องเฮาตัดเอาได้เนาะถ้าว่าเพิ่นบ่ได้มามื้ออื่นก็ได้ มาบ่มาสบุญก็ สิถามรายละเอียดนำเพิ่นแล้วก็มื้อนี้สิจ่ายเงินเพิ่นเลยตอนเพิ่นสิเมื่อเนาะ ก่อนเฮาสิลงไปก็สิอัปเดตให้พี่ให้น้องได้เบิ่งว่าได้หลายส่ำใดเกี่ยวทั้งเมื่อวานทั้งมื้อนี้พี่น้องเอ้ยน้องเอ้ยพี่ แม่นเบิดเลยพี่ โอ้โตคุณนะ โอ้ ยังบ่ทันได้มัดได้โอ้ แม่นเบิดสิได้หลายเติบอยู่ อืม จังใดเนาะถ้าเพิ่นบ่มาเกี่ยวซอยเฮาก็บ่แล้ว น้องๆเพิ่นก็อายุสิบเอ็ดปีพี่น้องเอ้ยแต่ก็เกี่ยวข้าวเก่งเนาะก็เฮ็ดจังใดได้พี่น้อง คนเฮา เด็กน้อยบ้านนอกเนาะ ถ้าว่ามี งานหรือว่าเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำสิเพิ่นก็ดีใจพี่น้องเอ้ยพอได้เงินไว้ใช้ไว้สอยเพิ่นว่า ถึงสิน้อยแต่น้องๆเพิ่นก็เฮ็ดเวียกเป็นเบิดทุกคนเนาะอายุสิบเอ็ดปี พากันมาเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำ คนหนึ่งนั่นสิบเอ็ดสิบสองสิบสามว่าซั่น ไล่ๆกันลงมา โอ้โหได้หลายเติบ มื้ออื่นนี่ถือว่าลุยมัดมื้ออื่นนี่ พี่ อ่าเด้อพี่นะ แม่นเบิดเลยโอ้ อ่ะสิพาเลาะเบิ่งก่อนได้หลายเติบ เอ๊ะหลายเติบ ทางพุ่นนี่มันยืนอยู่ทางพุ่นเนาะ อ่าอันนี้ลูกชายตัดอันนี้ พี่โอ้ ตัวตัดอันนี้ นี่ อืม อ่ะถึงยังลงไปเบิ่ง น้ำกัน โอ้โห <coughs> ตัวนี้ลูกชายตัดเอาตัวใดมันนะ โอ้ ว้าว เออล่มยังเท่าให้นี่แล้ว อ่ะพี่เออ เออจ้ะ ตัวนี้ โอ้ตัวตัวนี้เข่ากับ เข่ากับหญ้าหญ้าลายกว่า อันนี้เข่าเจ้าอันนี้ อืมตัว โอ้ ให้นี่แหละนั่นก็มู จะกินข้าวอิ่มนักท้องบ่ <laughs> โดยโดยสบายดี เออ โอ้ใช้ได้จักโตแล้วแมงมันได้สามโต เออ เออตัวล่มนี่ยังให้เดียวอันนี้ข้าวเจ้าได้วานเอาได้นี่
โดย
อืมพี่ ข้าวเจ้ากลาง <laughs> โดยสบายดี เบิ่งเลาะเบิ่งก่อน ป้าดกระแตนั่นหาสิเลาะมานี่ได้ อืม กระแตดำ โอ้ ไม่ได้ลงมาหอดพี่จักเถื่อเลาะนา แม่น อยู่แต่ทางเทิงผู้ เฮ็ดจังได้อีหล่าเมื่อยบ่ลูก ฮะ <laughs> โอ้อ่ะอ่ะอีกจักหน่อยก็ขึ้น จักหน่อยก็ได้เมื่อละ เมียงมันอยู่วะโดยโดยสบายดี เออ เออเด็กน้อยๆเกี่ยวข้าวก็ได้ อืมจ้ะพี่นะ เบิ่งเบิ่งเลาะเบิ่งข้าวก่อน บ่ได้ลงมาจักเทื่อพี่น้องเอ้ย เบิ่ง ข้าวทั้งนี้นะว่านเอานี่ ข้าวว่านอันนี้ โอ้พี่ข้าวว่าน ข้าวว่านเอาอันนี้อันนี้ก็ว่านเอาข้าวเจ้านี่ อืม โอ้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 พี่ ฮ่าหญ้ากับข้าวซ้ำกัน บ่ได้เรื่องพี่น้องเอ้ยนาว่านนี่โอ้ อืม กันได้เฮ็ดอีกปีหน้านี่สิดำเอา โอ้ นี่ข้าวว่านอันนี้เนาะแต่เก่านี่โอ้เพียงคอโห นี่อันนี้ข้าวเจ้าให้นี่เบิ่งพาพี่พาน้องเลาะเบิ่งก่อนข้าวหน้าว่าน โอ้ยยากพี่น้องตัดเอา อืมนี่ ไอ้นี่ก็ข้าวเจ้านี่ นี่ เฮ้ข้าวเจ้า นี่อันนี้ก็ข้าวเจ้าโอ้โตเบิ่งเบิ่งเลาะลงเบิ่งเบิดก่อน เฮ้ พี่ข้าวเจ้า พี่ข้าวเหนียว เฮ้นะ อันนี้เป็นข้าวหน้าว่าน เบิ่งสิพาเลาะเบิ่งก่อน อืม เออจ้ะ เลาะขึ้นมาข้าวว่านบ่ได้เรื่องมีแต่หญ้า แม่นผู้แถวให้ลุ่มผู้กกดู ข้าวอันนี้แล้วยบลงไปเลย เออ ยังไง น้องๆเพิ่น อืมตอนนี้ก็ค่อยคำลงแรงเนาะ อ่า เออเมื่อยบ่ล่ะ โอ้ถอดเกิบอีก เวียนเหยียบน้ำบ่ โอ้เก่งเก่งเก่ง เกิบกับบ่ใส่ เหยียบน้ำข่อยได้ ข่อยแพ้ไม่แพ้พี่น่ะ <laughs> น้ำอย่ายบ เก่งเก่งเก่งน้องๆสิมาเกี่ยวอีกสะก่อนพูดแหละ เกี่ยวจักเล็กจักหน่อยก็ขึ้นไปจ่ายเงินจ่ายคำเพิ่นเมื่อ
ทำอะไรก็ทำมามืด
พี่น้องเอ้ยมา เบิ่ง
ตักขาไว้ลงไว้เลย ต้องอยู่ในน้ำเลยนะ น้ำเหือโตโก้นะเราอยู่เดียวแล้ว
อ่ะพี่น้องเอ้ย
แต่พอโก้ก็จะน้ำเหือ
พากันเกี่ยว ไป
ถือก็อีว่าเราอยู่เดียวแล้ว
เกี่ยวข้าวเนาะ เกี่ยวแล้วให้นี่ก็ ข้าวดำเนาะยังข้าว ข้าวที่ว่านเอา
เอาทานเนี่ยพวกนั้นเนาะ ทำเอาพวกนั่นแหละมันพักอยู่ได้
เมื่ออื่นนี่ตั้งตามมัด แต่เช้า
มัดได้อื่น
อืม
ต้องมัดต้องผลนะ ตัดอ้อยบ้านอื่นไปตัดอ้อยยืนหาตัดอ้อยล้ม มาเกี่ยวเขา อ้อยล้มนะมาหาที่บ้านตะบงเงี้ยว
มาเกี่ยวข้าวก็เกี่ยวข้าวล้มบ่ บ่มามาเกี่ยวข้าวก็ถือข้าวล้มบ่ติ
เกี่ยวเจอเขาล้มโว้ย
อืม
ยังเล่าได้เนี่ยยังว่า ทนนะเบิดทุกน้ำนะ มันเริ่มมีแนวใดมันสิเฮ็ดได้ ดีแล้วเออล้มก็เฮ็ดได้ยืนก็เฮ็ดได้ก็จริงนะ น้ำโอ้ยซ้ำนี่ เรื่องธรรมชาติเนาะ เดี๋ยวยังใส่ น้ำทำได้ยังขุดเอาหน่อมันได้ ขาเข้าไป มันชาเอาอันข้าวล้มก็จะเงาจะเงาแล้วนะ ข่อยยังโง่อยู่ เฮ็ดที่เหยียบมันได้แต่นะมันเข่าลบร้านจากคนเฮ็ดได้อะ ดึงเหล่าดึงเหล่ากับยืนขึ้นมาเอา
เกี่ยวข้าวล้มพี่น้องบ่เคยได้เกี่ยวข้าวล้มเนาะปลายปีก็
ตามไปที่ว่า
เฮ็ดหน้าหลายก็ได้เกี่ยวข้าวล้ม
ที่ข้อเข่าห้างนะว่าลำนะห้างน่าที่สุด เอาชาเกี่ยวข้าวว่านนี่ต้อง หญ้าล้วนๆเห็นว่าเอามาถมลงแล้ว
แน่จังนี่เด้เขาว่านแน่ค่ะนี่ลงไปบัดนี้
ชาวบ้านนะบัด
เขาว่าน
เออว่าลำนั่นแล้วเด้อ ว่าเขา ที่ได้ลำห้างเด้อ ผักเย็นจะออกบอก
เกี่ยวข้าวหน้าแรง โอ้โหตัว เปียงเปียง เป็นจังได้เจอของแท้อีล่ะฮะ
มาเร็วแล้ว
ม่วนทั้งเมื่อยทั้งม่วนวะ ป้า เห็นอยู่ว่าห่วงเข่านะ
ไปอย่ามาเกี่ยวข้าวหญ้านี่ทัก
ฮะ เห็นอยู่ว่าห่วงเข่าอีล่ะ <laughs> รอบรอบรอบคำ เจอของแท้บ่เห็นหดห่วงพี่น้องเลย ฮะ เห็นอยู่วะ อ้า เตอ เจอของแท้เจอของแท้มานี่ ฮะ บ่มีหดห่วง ของแท้เจอซึกนักคนว่ะ เคยพ่ออยู่บ่แบบนี้ ว่าว่าอีล่าเคยพ่ออยู่ว่าหญ้าลายๆแบบนี้ บ่เคย <laughs> หญ้ากับข้าวตัวได้หลายกว่ากัน
หญ้าหลาย
<laughs> บ่วู้คักคักคักอืมรอบแรง อืม ป้าอืม ระวังเกี่ยวเด้อระวังมือเด้อ อ้าวบัดบ่นี่บัดบ่มีเข่าไผมาลักเกี่ยวนี่ ตายบัดนี้ มีคนมาลักเกี่ยวเข่าอันนี้ เออโห ว่า เออโห
เกิน
น้องๆเพิ่น
เนาะ
โอ้อยู่ใกล้เทียงนี่สิบ่ก็เอาเลยไปเกลือไก่ เห็นว่าล่ะ <laughs> เจอของแท้บาทนี้ เข่าล่มยังบ่พอหาห่วงก็บ่พออีกต่างหาก โอ้โห
บ่เป็นหยังบ่
<laughs> เออ
บ่เป็นหยังบ่เข้ายังเห็นห่วงบ่
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
แป๊กว่าหาทั้งเงาหาทั้งฝ่ายวะ
ว่า
เข้านี่ยังเห็นห่วงอยู่นี่เคยเจอแล้วสิ
เออ
มันเบาอ้อยมันนักอยู่นะ
ว่า คักคักคัก ไปบาดนี้
ล่มพันยาวบัดนี้บ่ให้บ้านบ้านนี่ดึงตา
อ่า
อันนี้ยังเกาะเอารถยากอะไรมัน
เอารถ เออระวังเด้ออีหล่ามือเด้อ เอ๊ะเบิ่งเบิ่งเบิ่งมาเบิ่งข้างนี้ก่อนไปผูไปไล่ยังมันอีหล่ะ ป้าถอดเกิบใช่เลยลูกข่อยอุ้ยผู้ เด็กน้อยผู้ดีเฮ็ดเวียกเก่ง โอ้ ไปแมงมันโฮมอยู่พุ่นพุ่นว่า ผู้แตกอื้อไปละอีหล่าทั้งคณะผู้ อืม คันบอกก็ห่วงเขาบ่เห็นแมงมันแน่ <laughs> มันบ่เต้นดิ ใส่มาครบบ่แล้วบ่มาเด้อ นั่นให้เมียฮับบ่พูน่ะ ว้าวบาดนี่สร้างว่าแท้จักคนนี่ล่ะ ฮะ นับเป็นบ่เจ้าจักคน ฮะ
ห้าหกเจ็ดแปด เก้า เอาบ่ละ
นับหมดนี่แหละแล้วก็เกี่ยวคือกัน <laughs> เออนับเอาว่าแล้วก็ได้ว่าซะเนาะ โอ้ตะเมื่อยอยู่บ่ หึ สิมาอีกอยู่บ่มื้ออื่นนี่ ว้า <laughs> โอ้จักไอ้ฟังเบิ่งเมื่อยเนาะ เก่งเก่งเก่ง
จ้างแล้วมา
เออพี่อ่ะอ่ะ ผู้นี้ได้ซะ เมื่อยอยู่บ่เจ้าลิ้นอยู่เทียง เออหนักร้องเฮานี่ ป้าสิให้เพิ่นเมื่อตะเว้นเพิ่นสิจ่ายเงินจ่ายหยังแล้วเนาะให้กำลังใจ ก่อน เบิ่ง ฮะ กินพี่สัง มื้อนี้บ่บดมื้อนี้เนาะเฮ็ดเวียกมื้อนี้เอานั่งเจ็บๆได้เพื่อสิแล้วเบิ่งอ่ะล่ะจับกล้องให้แน่จ่ายเงินเพิ่นก่อน อ่า พอบ่เมื่อยเนาะเบิ่งนั่งทั้งได้เฮาวัดนี่ เฮาสิเข้ามาทางพี่ได้บัดนี้ เข้าทางกลางวะ โอ้อยู่พุ่นก็ได้กินเข้าทางกลางว่ากินข้างมาเน่าวะพุ่นว่า เห็นวะ <laughs> พอแห้งแล้วเนาะมือกล้องพลาด เออเบิ่ง เพิ่นเพิ่นเว้ากันนี่มื้อเท่าไรชวนกันมานี่
มือละแสน
มื้อละแสนคันให้เกินหั่นก็สิบ่เอาบ่อีล่ะ <laughs> ฮะคันให้เกินแสนก็สิเอาอยู่บ่ โอ้ เออเพราะว่าน้องๆเพิ่นก็สละเวลามาไกลพี่น้องเนาะอยู่บ้านเพิ่นก็มื้อละแสนคือกันแม่นบ่ อ่าอันนี้เฮาก็ สิให้เพิ่นกลัวอยู่บ้านเพิ่นอยู่เพิ่นก็มีน้ำใจมาให้เฮาไกลเนาะแต่ละคนก็บ่ให้เสียใจไผ ให้ซ้ำกันเบิดทุกคนแบบผู้ใดก็เฮ็ดคือกันน่ะนะน้อยก็เฮ็ดใหญ่ก็เฮ็ดเนาะคันสิให้ผู้ใหญ่หลายบัดเด็กน้อยเพิ่นสิเสียใจบัดนี้เฮาก็เกี่ยวคือกันว่าซั่นนะเด็กน้อยก็สมแฮงน้อยก็เลย สิให้แบบบ่ให้เสียใจไปเลย เพราะว่าอีหล่าก็น้อยก็เต็มกำน้อยแล้ว <laughs> แม่นบ่ <laughs> เออเบิ่งใจเพิ่นก่อนบัดนี้เบิดมือคือกันเก่งเด้ นะเก่งเรือน้อยได้เฮ็ดเวียกนี่พี่น้องเอ้ยเพิ่นหาเงินให้เพิ่นก่อน อืมให้ผู้เท่าใดเด้นี่เนาะอยากได้ผู้เท่าใดล่ะ <laughs> ว่าจักเออจักคนเด้บัดนี้สิเงินสิพออยู่บ่บัดนี้ อ่ะข่อยบ่ให้ดอกผู้ละแสนข่อยสิให้ผู้ละแสนห้าให้เจ้าปวดอยากมาอีกเอาบ่ให้แสนห้า
โดยไม่รู้
โอ้ อาสาให้เจ้าอีหล่ะ อ้าวโดยโดยอ่ะให้ซ้ำกันบ่ให้ผู้ใหญ่เสียใจบ่ให้เด็กน้อยเสียใจ อันนี้ก็คือว่าเพิ่นสละเวลามาไกลพี่น้องเอ้ยเนาะก็เลยให้อ่ะผู้นี้ก็ให้ซ้ำกัน โดยแบบแบบติบเลยก็แม่นนะ <laughs> ฮะได้ซ้ำกันบ่ให้เสียใจ เออ
เอื้อยหายังอีกได้เอื้อยหาเอื้อยได้ได้ได้
เออ ว่า ฮะอีหล่าเจ้าก็ได้
คนละสอง
นี่ได้อ้าว
แกเราผู้เดียว
อืมข่อยผู้เดียว
สงสัยผัวเพิ่นบ่เอาเพิ่นนั่งอยู่พู <laughs> ให้เมียหับเลยว่าเจ้า โอ้เอาซะให้เมียหับให้ผัว อ่าแบบเพิ่นมาไกลเนาะเพิ่นสละเวลามาเฮาก็มีน้ำใจตอบแทนเพิ่นคือกันพี่น้องเอ้ย ยังผู้ใดบัดนี้ บ่ว่ากายได้เนี่ย <laughs> โดยโดยขอบใจคือกันเนาะ อ่า ฮะอยากนั่งใช้เจ้าโอ้เพิ่นยันบ่ได้เงินนะฮะอีล่ะ นี่ ต้นข้าวเจ้าบ่ได้เกี่ยวนะเจ้า ใช้ยังผู้ใดบัดนี้อ่าอีล่ะ เออลูกง่ายเลยก็มือกล้องเฮาก็ได้โอ้ยนั่งอยู่หม้องเก่าเลย เอ้มือกล้องแข็งเลย ใช้ยังผู้ใดบัดนี้ บ่เออเอา โดยโดยโดย อืมอ่ะ
ขายย่องนั่น
<laughs> ย่องยังอะนะย่องว่าแล้วยังอะนะ
ยังอะไร
ว้าย่องว่างามอ่ะ
ไม่ใจไหนใจใจ
ฮะ
เออ
เสียงไผอะนะ
น้องต้นข้าวบ่เอากะยา
อ่า เอาเจ้าเอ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 าโลดเจ้าก็เฮ็ดคือกันแม่น้องเข็ม
บ่บ่เอา กะยาบ่เอา
เอาสละอะแม่เจ้าบ่เอาลูกอะเอาเอาลูก
เอ้ย
ทำเอา บอกลูกเอาแน่ เอาไหมลูก เอาอีหล่ะอะจะในเราสิเครียดแล้วแม่เฮาก็เฮ็ดซะเอาแล้วเจ้าก็มาเมื่อยเนาะ
ถูกนะแม่ลูก
อืม
ถูกเอาล่ะลูก
เอาเอาแล้วสุเจ้าก็เอาเอาไปมันเจ๊
บ่บ่เอากะยามีแต่เอาแต่ค่าน้ำมันรถเขาเจ้ากับปันให้ค่ารถเพิ่นแล้วก็ยา
เอาแม่ อืมเดี๋ยวสั้นเฮาสิ
เออ
แบบนี้ได้อเพิ่น เฮาสิให้ ค่ารถกับให้ชุมเจ้าเมื่อใส่น้ำมันให้เพิ่นเนาะเฮาก็สิให้เพิ่นเพราะว่ารถเพิ่นนะคันถึกนั่นบางมาก็บ่มีรถเพิ่นก็มาบ่ฮอดนะเนาะ
เลย
เฮา
รถอ่าวเลย
อืมเฮาสิให้เพิ่นสามแสนเด้อ หรือว่าสิเจ้าเมื่อใส่น้ำมันเท่าใดก็แล้วแต่เจ้าหากเฮาสิอันนี้เฮาสิให้ค่ารถเพิ่นเนาะ
เลย เลย เลย
อ่ะเอ้ามาเมื่อยซื้อได้เจ้าบัดนี้ หาบ่
ซอยนั่นล่ะแม่บุญยังไปอันนั้นเฮาเนาะไปเฮ็ดเฮือนให้เฮา
อ่ะ หาเมื่อให้เพิ่นเด้ออันนี้เมื่อใส่น้ำมันรถเพิ่นกับให้รถเพิ่น
เลยขอบใจเด้อเลย
พอบ่อายยืมเพิ่นเทื่อหน้าเนาะ อืมอ้าวเด้อ บ่สร้างเป็นแท้นี่
อันมาบ่มื้ออื่นให้เขาเจ้ามาบ่
อ่ะเติมอีก
บ่บ่เอากะยา
อ่ะ เอาละอ่ะ
เอากะยานั่นล่ะ
เอาลูกอ่ะเอาแม่ เอาลูกอ่ะ อ่ะเออเว้ยมาไว้โรงเรียนเด้อ อ่าเติมมาพี่เอามาพี่กล้องมาสิถาม นิดหน่อยสามสี่คนมานั่งเคียงกันเจ้าห้าคนนี่แล้วสิถามนี่ อ่ะ อืมสิถามนี่ เออเบิ่ง เออเอาไม้ข่อยนี่ตั้งไว้ทางกลางถามเด็กน้อยก่อนบาทนี่ ได้เงินเมื่อแล้วสิพากันไปซื้อหยังบาทนี่
บอกเพิ่นไว้ลูก
ฮะ
รู้จักได้สิซื้อ
ให้แม่
ซื้อกินมื้อน้ำ
ให้แม่ซื้อของกินเมื่อน้ำสิซื้อหยังมาสู่แม่กินบาทนี่
อืม
ฮะบ่
ได้เงินแล้วบ่ฮู้นะชื่อนะ
โอ้แม่เจ้าอยู่ไสแม่เจ้าเฮ็ดหยังใส่อยู่เฮือน
ไป ไปตลาดแล้วฮู้
เพิ่นเพิ่นนางเฮือน
เพิ่นม้างเฮือนเอ้าม้างแล้วสิอยู่ไสบาด
ตือ ไปอยู่เฮือนย่า
อ้าวอีหล่าเด้ซะผู้นี้เด้ซะลูกผู้ใดลูกเจ้า
บ่ได้ลาน
อ๋อผู้ใดได้เงินก็สิเมื่อให้แม่บ่
แม่น
ผู้เสื้อเขียวนี่ได้ซะอีหล่า
แม่แม่
อ้าวผู้นี้ได้ซะ
แม่แม่คือกัน
อ้าวเป็นตาจะเป็นแม่แท้นี่ <laughs>
ว่ายังล่ะ
ดีแล้วได้เงินเมื่อยเมื่อยให้แม่เนาะเมื่อยอยู่บ่มื้อนี้
ให้แม่กูห้าสิบ
ฮะเมื่อยอยู่บ่ล่ะ
เมื่อยอยู่เมื่อยอยู่
เมื่อยอยู่เมื่อยซ้ำได้นะซ้ำบ่นี่ก้อยนี่
ส่ำนี้นะพอได้
<laughs> เก่งเก่ง
ซื้อมื้อหลายก็บ่
หืมถือว่าเมื่อยซ้ำปมือ <laughs> มื้ออื่นนี่คันบ่มากับคันมาบ่มาเลยสิโทรบอกเด้อซาใจก็อยากให้มาอีกอยู่ให้เมื่อนอนเช้าเมื่อยก่อนเด้อเมื่อเช้าเมื่อยมีแฮงจัง
เลย
คิดโอ้ยมื้ออื่นนี่สิไปทางใดว่าสิเด้อเดี๋ยวสิโทรนำก้นเด้อ
เลย
ว่ามื้ออื่นให้มาก็มาเนาะ
แหม
มาแล้ว
มามื้ออื่น
เฮ้มาบ่
มา
สิ
คันให้มาก็มามื้ออื่น
สิหาหยังเด้ไปกินถ่ามื้ออื่นนี่เนาะ
อิหยังก็ได้ขอเพียงบ่แม่นแนวเก่า
<laughs> กินแกงหน่อไม้บ่ผู้นี้ได้สาบักล่ะ ฮะ
มาบ่โตกะ
ยึกคิ้วอีกเออ ดินคิ้วแล้วเพิ่นนี่ยึกคิ้วซะเนาะ
จักถามยัง
คืออยากนอนแท้เบิ่งตาน่ะ บ่ หึ อยากนอนบ่จักนี่ตาแดงๆนี่
ทางนะ
เอ
ลิ้นเฟืองเด้มันลิ้นเฟืองโอ้ยลูกเอ้ย
อบ่
เอา
โอ
เฟืองกิ่งลง้มา
ยอืมๆๆๆเดี๋ยวสิให้เพิ่นเมื่อซะก่อนบัดนี้ มื้ออื่นจังว่ากันใหม่เนาะอ่าเมื่อพักผ่อนนี่มันมีเหือมีแฮง เพื่อเมื่อฮอดก็จักว่ามืดไปจักบ่ ฮะ
เหยียบเต็มที่เหยียบเต็มที่
เหยียบเต็มที่บ่เบิ่งเด้ออีหล่ะมาพี่กันอ่าเหยียบเต็มที่บัดนี้ ผู้นี้เฮาเด้ค่ะมักร้องเฮานี่เด้ฮะ เป็นนี่ไดเจ้า บ่ขึ้นจากร้องเพลงจักเพลงนี่บ่
ร้องเพลงไหมลูก
หึ
ร้องเพลงให้แม่บุญฟังเด้อ
ร้องเป็นบ่ลืมแล้วบ่จัก
อ่ะลูกมึงเด้อลูก
บ่ เอ
ลูกเลิศ
อเพิ่นอายเด้คนหลายคนเอ
เลยคนหลายละอาย
อ เออขอบมุกขอบใจหลายๆเด้อวัตถุกุสุคนนะอีหล่าเด้อ
ขอบใจคือกันเด้ อเลย ขอบใจแม่บุญลูก
เออขอบใจขอบใจ
เข้าใจลูก
อ่าผู้นี้ได้สายยิ้มเป้ยๆอยู่อันนี้ฮะ
ขอบใจไหมลูกนบได้ไหม
เออ
เพิ่นได้ลิ้นโทรศัพท์ไปรอบแรง
ฮะเป็นได้
เพิ่นได้ลิ้นโทรศัพท์มารอบแรง
แบบนั้นแหละ ดีใจว่าได้เงินแล้วบัดนี้
ดีใจ
เออค่าเฮ็ดเวียกเก่งเกี่ยวข้าวยองให้ก็เลยให้พิเศษ
ข้อยเหงา
เออข้าวมันยองเด้
อุ้ย
ฮะ คือบ่ยิ้มติยิ้มบัดหัวบ่ อีหล่ายิ้มกับหัวอันเดียวกันบ่ ฮะ ฮะยิ้มแบบใดสายิ้ม แบบใด เอาหัวได้สาเบิ่งดูหัวเบิ่งดู อ๋อแบบนั้นว่าหัวเออคักๆๆเนาะยิ้มกับหัวบ่คือกันเพิ่นน่ะ ยิ้มแล้วเห็นแต่แข้วบ่
<laughs> คันหัวเราะอักโลดติ
คันหัวแล้วมันดังบ่ล่ะเอออ่ะขอบใจขอบใจเด้อซื้อแนวกินมื้อตอนแม่เด้อลูกเด้อ
<laughs>
โดย
โดยโดยนะสบายดีเด้ออีหล่าสบายดีลูก
สบายดี
สบายดี
โอ้ยเนาะโอ้เป็นตาฮักตาแพง
สบายดีได้ไหมล่ะ สบายดีล่ะ
อื
<laughs>
ม
มาสบายด
เอ้ย สบายดี
อื
ี
ลูก
มสบายดีบ่ลูก
สบายดีได้ไหมลูกเอ้ยสบายดี
เออสบายดีสบายดี
บุสงสัยหมู่งำนะอันนี้บ่ สงสัยหมู่งำผู้นี่
อันว่าให้พ่อมาถามเงินแต่นั่น <laughs> เออแบบนั้น
อันนี้ เพิ่นย้านบ่ได้เงินบ่
ให้พ่อไปนั่งใกล้ๆแล้วงอกพ่อ
เออเพิ่นย้านพ่อบ่ได้เงินบ่
บ่เป็นหยังเนาะล่ะเนาะ
เจ้าก็เอาไปใส่น้ำมันให้เพิ่นนำแล้วก็เอาเมื่อให้เพิ่นนำพอบ่อายเพิ่นแหน่หา
โดย
โดย
ยืมรถเพิ่นมาเนาะเดี๋ยวเฮาสิ
โดย
ขึ้นเอา
ว่าอย่าเพิ่งเอาลูกยังยังมีพอได้กินอยู่
ข้าวสารให้เจ้าเมื่อ
โดย
อ้าวอ้าวมันยังอะนะ
ยังอยู่
เออเป็นไง
เออ
เออดีใจได้เงินวันนี้ล่มงากตากง่ายบาดนี้
ทีนี้ก็ยังเกรงใจเอื้อยแล้วเอาเงินเอื้อยก็ยังเอาแล้ว
อันต้มปูต้มปลาน้ำเทิงนะซะ ขึ้นไปขึ้นไปถอกเอากับไปจกเอาข้าวหนึ่งแหละปะ
ยังบ่
เอาแต่ข้าวเนาะยันเมื่อค่ำ
อ่าโดยปะ
ยัง
เมื่อฮอด
เอาขึ้นไป
ยังแต่
ค่ำ
เอา
นั่นนั่นแค่ขยามตากระยา
ไอ้มนตีน
โดย
มันตีน
ไหนมันตีนเออ
เฮาสิขึ้นไปเอาอัน
เอาไม่แม่บุญลูก
ข้าวสารให้เพิ่นแน่กับอัน ข้าวหนึ่งอะไรกับต้มปลาเนาะ
โดย
เนาะ โดยโดย ฮะ
ไม่กล้วยบ่มี
ใบควายไผอยากได้ใบควายน่ะ ใบควายข่อยบ่มีหั่น โอ้ยบ่มีใบควายเบิ่งเอาเด้อ
อ๋องี้ขี้เลย
บ่มีหั่น โอ้นี่เด้อใบควายเรือใบเดียวนี่นะแม่นบ่นี่ลูก เออเรือใบเดียวอ้าว เอ้ยอยากได้ใบควายว่าซั่น อ่า
แม่บ่มีไปคุยบ่มีไปคุย
<laughs> โดยโดยอ่านั่งพักผ่อนท่าเด้อ อ่ะเดี๋ยวขึ้นไปทางเทิงก่อนพี่น้องเลยเนาะขึ้นไปเบิ่งข้าวสอกข้าวสารก่อนอ่ะ คลิปนี้สบุญก็ สีนั่นไว้สักก่อนเบิ่งพี่น้องเลยขึ้นไปเบิ่งแนวกินแนวอยู่ก่อนอ่ะให้ทางแม่น้องเข็มตักเอาวัดรถน้ำมันเย็นเอาได้ไหม
โดยน้ำบ่เย็นดอกมัน
อย่ามันหัวบ่อ่ะซ่อนเอาซะ เดี๋ยวอันคันว่าเรื่องข้าวไหม้ข้าวหยังนะบัดนั้นเลย เมื่อเวทั้งบ้านทั้งหยังเด้อเพราะว่าตอนนี้อันคือหน้าบ้านเฮาน่ะถือกันแบบว่าข้าวเฮาบ่ทันเมื่อเล่านะ
โดยบ่เป็นหยังเอ้ยเฮาก็อยากช่วยเจ้า
เออ โดยโดยแต่ข่อยก็จะให้เจ้าได้กินหักสิเอาข้าวนี่ให้เจ้าเมื่อกินก่อน ข้าวที่ว่าข้าวสารเฮาสีไว้ตะกี้หั่นแหละ
โดยข้าวสารก็ตั้งแต่แม่
โหซื้อให้ตอนนั้นบ่ยังอยู่บ่
โดย
บ่ฉันสิเอาให้คันบ่เอาลายก็เอาจักครึ่งนึงนี่นะให้พ่อน้องเข็มแล้วมาเอานี่เพิ่นก็บ่อยากเอาซ้ำนี่ก็ได้เอาเอาไปลูก เอาไปให้ก่อนมามื้อหน้าเบิดจังเอามาอีก อ่าให้แม่น้องเข็มไปกินเนาะ โอ้ผู้ใดประมาณ นั่นบ่ เอาเอาไป เพิ่นบ่อยากเอาเพิ่นว่า ยังอยู่ว่าซั่น อ่าไป เออพี่ โอ้ไปแล้วเอาเดินทางปลอดภัยเด้ออีหล่าจับเด่นแน่นเด้อ ระวังอันนี้แนวคูดตีนเด้อย่างย้อนก้น ฮะผู้นี้อยู่นะแม่บุญบ่ผู้นี้ ฮะ เออ อ่า เป็นจังได คือดังเออแห้งแท้ ว่าอีหล่ะ ตกได้รถเต้นซ้ำ
เขาสิมิวสิกเขาสิมิวสิก
เด้อ่าโดยโดยอ่ะเดินทางปลอดภัยเด้อ โดยโดยอ่ะขอบใจคือกันเบิดทุกคู่ทุกคนเนาะ เออ
โตก็ไปทางคนง่ายๆก่อน
โห เอ อเฮ้ย อ่ะโห โอ้เพิ่นสิแนมผู้บ่าวเมื่อนำทางโอ้
สิมีทำหรือเปล่า
<laughs> อีหล่าขึ้นทางหน้าลูกจับเด้อพากันขี่รถ จื้อทางเมื่ออยู่บ่ ฮะ <laughs> โซเฟอร์ฮะจื้อทางเมื่ออยู่บ่ บ่ <laughs> เออ
อย่าปาเด้อบัดนี้เด้อ
โดยโดยโดยขอบใจหลายๆเออ
โอ้ยมันนักไทยมึงก็นักข่อยผู้เดียวพังดีกว่า
ว้า เออเด้อโห
โอ้ยฉันอยากจะพาเนาะ
อ้าว อ้าวยับเข้าโห อ้าวค่อยไปค่อยมาเด้อ อ้าวโหอ่ะไปบายบายเด้ออ่ะ เออขอบใจหลายๆเด้อ อ่าเมื่อแล้วพี่น้องเอ้ยโห เออเด้อ ใจเพิ่นไปเลยเนาะ เออพี่น้องเอ้ยไปแล้วมื้อนี้เฮากัน สิบเอ็ดคนเนาะ ตกอยู่ล้านหกแสนห้าสิบพันพี่น้องเอ้ย พอดีพอดีเบิดสองล้านพี่น้องเอ้ยเนาะอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ รวมทั้งค่ารถทั้งค่าคนพอดีเบิดสองล้านมื้อนี้พี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้สบุญก็สิจบไปสนิทสก่อนขอลาพี่ลาน้องพ้อกันในคลิปหน้าเนาะขอบบุญขอบคุณไปเบิดสุขุสุขคนเนาะสำหรับคลิปนี้ลาพี่ลาน้องไปแล้วขอกล่าวคำว่าสำบายดี